สถานีต่อไปนะครับลาดพร้าว 83 นะฮะ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 83 Next station ลาดพร้าว 83 ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions.
ซ้ายมือก็เป็นโชว์รูม BMW นะฮะ ขวามือก็เป็นสนามฟุตบอลซ็อกเกอร์โปนะฮะ แล้วก็เป็นซอยลาดพร้าว 87 นะทุกคน ด้านหน้านะครับห้าง Imperial World ลาดพร้าวนะ
ลาดพร้าว 83
สถานีลาดพร้าว
ลาดพร้าว 83
83 นะครับ